ท่านใดสิบ่มักกินผักเนาะค่ะ ก็สิเสี่ยงกับการท้องอืดท้องเฟ้อ สวัสดีค่ะ ฟาร์มกลางกรุง พี่มาดามลาดพร้าวสิพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศสวนบักแตงและกะผักวิตามินสูงกับพี่มาดามนะคะ เป็นผักเป็ดน้ำ เฮามาเบิ่งกันค่ะ ก่อนอื่นเฮามาเก็บบักแตงม่วนๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่านเนาะ พี่มาดามเอาพอประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปเจาะในออกแล้วก็เฮ็ดต้มจืด ยัดไส้แตงกวาแซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็พอกำลังอ่อนๆ เนาะ เด็ดก่อน เมื่อวานน้องลีน่าเพิ่นก็มาเด็ดหลายอยู่ นี่ก็กำลังกินอ่อนๆ อยู่ค่ะเพื่อนๆ พางากองอยู่อันทางนี้ เอาหน่วยนี้เนาะ กำลังอ่อนๆ หวานกรอบเลยค่ะเพื่อนๆ สดๆ จากต้น อันนี้ก็สิเอา บ่ทันเอา แต่ว่าลาวทรงอ่องป่องละเด้ ว่าสิเอามือเก็บจั่งใดล่ะบาดนี้ สิเอามือเก็บจั่งใดล่ะบาดนี้เพื่อนๆ แตงข่อย บักแตงมื้อนี้ก็ทรงได้หลาย เพราะว่าบ่ได้กินไปสองมื้อนะ มาเก็บก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ฟาร์มกลางกรุงของมาดามลาดพร้าว เฮาไปเบิ่งผักเป็ดคุณค่าสูงกันค่ะ ผักเป็ดน้ำที่พี่มาดามตัดบงไปใส่กระถางฝั่งทางพุ้นเนาะ เดี๋ยวคันมันขึ้นยาวๆ พี่มาดามก็สิทยอยแบ่งไปปลูกใส่กระสังทางพุ้นค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ซุมนี้เขาเพิ่นมักอยู่ในฮ่มนะคะเพื่อนๆ อยู่ในฮ่มใต้ต้นบักม่วงหาวมะนาวโห่ของพี่มาดามล่ะ แล้วก็แตกออกหลายเด้ ใส่กระถางก็เตรียมไว้ถ้าไปปลูกหั้นปลูกนี่ ก็บ่ทันมีเวลา นี่ใส่ในกระถางแล้วก็แตกออกแล้วนะ เสียงพี่มาดามก็สิแหบๆ เนาะค่ะ รู้สึกว่าบ่ค่อยสำบาย ท่านใดสิบ่มักกินผักเนาะค่ะ ก็สิเสี่ยงกับการท้องอืดท้องเฟ้อ บ่ย่อยเนาะ บ่ย่อย เสี่ยงกับการเป็นมะเร็งลำไส้ตอนสูงวัย เป็นธาตุหนักเนาะ ธาตุหนัก ขับถ่ายยากเนาะ นี่เป็นผักเป็ดน้ำ คุณค่าวิตามินสูง มีไฟเบอร์ กินแทนเนื้อแดงได้ โปรตีนสูงค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นผักเป็ดน้ำ คนไทยเขาเอิ้นผักเป็ดน้ำเนาะ มันสิเป็นสีแดงเนาะค่ะ ง่าลาวก็สิสีแดงๆ จั่งซี้ คันสิเป็นง่าก้านสี โอ้ย ลมแฮง สีเขียวๆ ก็สิเป็นสีขาว มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ ผักเป็ดน้ำทุกชนิด ที่เมืองไทยก็สิเอิ้นวอเตอร์เครสนะคะ คุณค่าทางสารอาหารสูงแทนเนื้อแดงได้ ท่านใดที่มักกินผัก ก็ให้สรรหามาปลูกไว้เด้อค่ะ ลูกหลานก็สิบ่ได้ขาดสารอาหารเนาะค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆ มีพ้อตั๊กแตนนำ ลาวมักอยู่ในสีเขียว ผักเป็ดน้ำของพี่มาดามนี่บ่งออกมาจากกระถางกะละมังเนาะ ในใต้ฮ่ม ได้ 10 มื้อแล้วค่ะ ลาวก็แตกกิ่งสาขาออกหลาย ประมาณนี้เนาะ คนรักกินผักเนาะค่ะ มักปลูก ก็สรรหามาปลูกไว้ในกะละหมอกกะละมังไว้เด้อค่ะ ลาวมักที่ร่ม แตกง่ายค่ะ ส่ำนี้ ส่ำนี้พี่มาดามก็เด็ดเหี่ยไปปัก ลาวก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ารดน้ำบ่ดู๋ๆ เนาะ อย่าให้ขาดน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นผักเป็ดน้ำ ราชินีแห่งผักเลยทีเดียวค่ะ พี่มาดามเดินไปย่างไปอันตลาด อันห้างเนาะ กระถางหนึ่งน้อยๆ แหม 60 บาทพะนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ล่ะ ประมาณกอนี่ล่ะ 60 บาท เพราะว่าผู้คนสิเอาไปปลูกนี่ก็ต้องรู้สรรพคุณ ประโยชน์โปรตีนของลาวนำเนาะค่ะเพื่อนๆ ไป เฮาไปเบิ่งบักอึที่พี่มาดามงอกไว้นะ ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ ไป การงอกผักจากซองนี่ก็ใช่ว่าสิผลสำเร็จเสมอไปเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่สิเป็นบักอึ บักฟักทอง ฟักทองหน่วยใหญ่ที่พี่มาดามซื้อมาแกงเปอะ แล้วก็เอาในมันมางอกค่ะ ก็ถือว่า อันนี้ลง 4 เม็ดเนาะค่ะ 4 เม็ดขึ้นสอง อันนี้ 4 เม็ดขึ้นสาม นี่ก็ขึ้นสาม ตัวนี้ลง 5 เม็ดขึ้นสองค่ะเพื่อนๆ อันนี้อันงอกเบี้ยบักฟักทองนะคะเพื่อนๆ ส่วนทุกอย่างนี่เป็นอันดอนผักอีเลิศบ่อนนี่ พี่มาดามก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปปลูกบ่อนใด ก็ไว้นี่โดนแล้วเด้ค่ะ ดูเพื่อนๆ มันสิอยู่ในกระถางเนาะ เบิ่งลักษณะของลาว สิอยู่ในกระถางประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะ เฮาก็ คันบ้านใดอัน ปลูกใส่กระถาง หนึ่งค่ะ คันฝนมานี่ ส่ำนี่นี่ พอคะลาปากบักหอยค่ะ หอยฝนตกขึ้นจากดินเนาะ ลาวไข่ใส่ในดิน ยามแล้ง ยามบ่มีน้ำ ลาวก็พากันอยู่ในใต้ดิน พอฝนตกลาวก็สิพากันหมุ่นขึ้นมาหากิน เอ้า มันบ่ยอมห่างกันอยู่พุ้น นี่นะ สิเป็นนั่น ต้องเขย่าเด้อค่ะ 20 มื้อแล้ว มีเวลาก็มาเขย่า 2 มื้อ 3 มื้อมาเขย่าเทื่อหนึ่งเนาะ หยังก็ น้ำจุลินทรีย์แสงสังเคราะห์ค่ะ มาดามสิ ลมดีดี ผสมไว้ โอ้ย ลมค่ะ เพี้ยนๆ ผสมไว้บ่หลายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิใส่บ่ทัน แล้วก็สิตากแดดไว้จั่งซี้ ได้ 20 มื้อลาวแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ ลมแฮงๆ ไปเบิ่งผัก ก็คือว่าลาวป่งบ่
This is our garden, and there's lots of vegetables to eat.
กินผักเยอะๆ นะคะ
Eat lots of vegetables.
ขอบคุณค่ะ โอเค